1 ถึง 4 ราย ก็เป็น pop x เท่ากับ1บวก pop x เท่ากับ2บวก pop x เท่ากับ3บวก pop x เท่ากับ4นะครับ เพราะงั้นผลก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้ต่อไป เราจะใช้ สีส้มเนี่ยเป็นตัวแทนค่าเลย นะ pop x เท่ากับ0ก็ดูตารางเขียนตารางไว้ไหนเนาะ เจอละตารางอยู่นี่ pop x เท่ากับ0ก็คือตัวเลขตรงนี้ไม่รู้ยังเห็นด้วยก็คือ 0.0039 เป็นคำตอบทีนี้มาดูข้อ1เขียนละ ต่อไปมาดูข้อ2 pop x เท่ากับ3ก็คือตัวเลขนี้ 0.2188 ทีนี้มาดูข้อ3นะครับ pop x น้อยกว่าเท่ากับ2อันนี้กระจายแล้วเป็นเท่ากับ012นะก็ตัวนี้012นะก็เป็น หาดูใกล้ๆ 0.0039 นะอันนี้คือ0นะต่อไป1ก็คือ 0.0313 2 ก็คือ 0.2188 นะครับ ทีนี้ก็ กดเครื่องคิดเลขดีกว่าง่ายดีนะ 0.0039 บวก 0.0313 บวก 0.2188 ก็เท่ากับ 0.254 นะครับต่อไปมาดูข้อ4นะครับข้อ4เนี่ย pop x น้อยกว่าเท่ากับ2เนี่ยใช่ไหมมันก็คือคำตอบข้อ3ก็เอาตรงนี้มาใส่ ก็ 0.254 นะแล้วก็ เอา1ลบ 0.254 นะครับเท่ากับ 0.746 นะครับแล้วก็มาดูข้อสุดท้ายนะ อันนี้เรากระจายมาแล้วใช่ไหม pop x เท่ากับ1ก็คือ 0.0313 นะวงไว้เลยข้อสุดท้าย1 2 3 4เพราะงั้นค่าที่เอาเนี่ยก็คือเอาตั้งแต่ ที่วงสีส้มไว้นะ 0.013 บวก 0.1094 บวก 0.2188 บวก 0.2734 นะแล้วก็บวกกันธรรมดา นะครับ 0.0313 บวก 0.1094 บวก 0.2188 บวก 0.2734 ปุ๊บได้ตรงนี้ 0.6329 เป็นคำตอบ ครับจุดนี้ครับ